นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เย็นนี้แฟนๆเรือใบไม่ควรพลาด กับการทัวร์เอเชียของแมนซิตี้พร้อมลุยส่งโควาซิชลงประเดิมรับแข้งมารินอส เป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่ของเรือใบสีฟ้า ทริปเปิลแชมป์จากแดนผู้ดีพร้อมลุยปรีซีซั่นเกมแรก มีคิวทัวร์เอเชียที่ญี่ปุ่นดวลโยโกฮาม่า เอฟ. มารินอส การจัดทัพวางมาเตโอ โควาซิชห้องเครื่องป้ายแดง ประเดิมตัวจริงในศึกฟุตบอลกระชับมิตรเจลีกเวิลด์ชาเลนจ์วันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคม เย็นนี้แน่นอน เราไปดูพรีวิวก่อนเกมกระชับมิตรเจลีกเวิลด์ชาเลนจ์โยโกฮาม่า เอฟ. มารินอสพบแมนซิตี้ โดยจะถ่ายทอดสดเวลา 17 นาฬิกาตรงทางช่อง 3 plus แฟนๆเรือใบสีฟ้าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ซึ่งสนามที่จะใช้แข่งขันกันในวันนี้เป็น Japan National Stadium ของโตเกียว เราไปดูความพร้อมของฝั่งโยโกฮาม่า เอฟ. มารินอส เควิน มุสแคท เทรนเนอร์ชาวออสซี่ของโยโกฮาม่า เอฟ. มารินอสรองจ่าฝูงเจลีกพาทีมระเบิดฟอร์มถล่มกลาสโกว์เซลติก ทีมดังของสกอตแลนด์ แบบขาดลอย 6 ประตูต่อ 4 ในเกมลับแข้งล่าสุด เกมนี้เป็นคู่อุ่นเครื่องให้กับซิตี้ทริปเปิลแชมป์จากอังกฤษ ด้านความพร้อมนะมุสแคทไม่มีปัญหาอะไรรบกวนเพิ่มเติม การจัดทัพก็เชื่อว่าน่าจะจัดเต็มเพื่อให้ลูกทีมมีโอกาสเก็บเลเวลจากยอดทีมอย่างเรือใบแบบเต็มที่ นำทีมโดยทาคุยะ คิดะกองกลางกัปตันทีม ชิโนสุเกะ ฮาตานากะ โคตะ วาตานาเบะ โคตะ มิซูนุมะ รวมไปถึงกานอต เอดูอาโก มาโกจูเนียร์ โซเซ เอลแบร์ และอันเดซอน โลเปส สี่ประสานแก๊งแซมบ้า ฟังความพร้อมของแมนซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอล่า เทรนเนอร์ของแมนซิตี้ เจ้าของทริปเปิลแชมป์จากแดนผู้ดี พาลูกทีมเดินทางมาทัวร์เอเชียที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ โดยวางคิวเตะไว้ 3 เกม หลังจากจบเกมนี้จะพบกับไบเยิร์นมิวนิกและแอตเลติโกมาดริดตามลำดับ สำหรับแข้งเรือทั้ง 25 รายที่บินมาก็ไม่ต้องสืบว่าจัดเต็มแค่ไหน บรรดาสตาร์มากันพร้อมหน้าพร้อมตา และแน่นอนว่ารวมไปถึงแข้งใหม่อย่างมาเตโอ โควาซิชมิดฟิลด์โครแอต แม้แต่รายที่คาดว่าน่าจะหมดอนาคตไปแล้วอย่างชูเอากานเซโลแบ็กโปรตุเกสก็ยังมีชื่อกับเขาด้วย พ่วงแก๊งเด็กระเบิดอย่างโคลพาลเมอร์ เจ้าของแชมป์ยูโรกับทีมชาติอังกฤษชุด U21 ริโก รูอิส มักซิโม เปโรเน่ เจมแม็กเอทีและออสการ์ บ๊อบ ส่วนการจัดทัพก็น่าจะเริ่มต้นแบบผสมผสานกันทั้งพวกตัวหลัก สำรองและดาวรุ่ง นำโดยไคล์ วอลเกอร์ จอห์น สโตน คาลวิน ฟิลลิป เควิน เดอบรอยน์ แบร์นาโด ซิลวา โคลพาลเมอร์ และเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ เป็นต้น โดยนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้ ฝั่งโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยผู้รักษาประตูจุนิจิโมริ ในแผงแบ็กโฟร์ลิกุ ยามาเนะ ชิโนสุเกะ ฮาตานากะ กาลอส เอดูอาโก คาสุยะ นากาโตะ สองมิดฟิลด์ในแดนรับ โคตะ วาตานาเบะ ทาคุยะ คิดะ สามประสานในแดนหน้า โคตะ มิซูนุมะ มาโกจูเนียร์ โซเซ เอลแบร์ และหน้าเป้าใช้ อันเดอร์ซอน โลเปส ฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะมาในระบบ 3-2-4-1 โดยผู้รักษาประตูเป็นสเตฟาน ออเตกา สามแนวรับ ไคลวอลเกอร์ จอห์น สโตน มานูเอล คันจี ในแผงกองกลาง มาเตโอ โควาซิช เควิน ฟิลิป ประสานงาน ส่วนในแผงแนวรุกน่าจะวางชูเอา แคนเซโล เควิน เดบอย แบร์นาโด ซิลวา และโค พราเมอร์ โดยใช้หน้าเป้าเป็นเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ ผลงานที่พบกันก่อนหน้านี้ วันที่ 27 เดือนกรกฎาคมในปี 2019 โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสแพ้ให้กับซิตี้ 1-3 เราไปดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสชนะโซนัม เบมาเลส 1-4 ในเกมเหย้าเจลีก เสมอนาโกย่าแกรมปัส 2-2 ในเกมเยือนเจลีก แพ้มาชิดะเซลเวีย 1-4 เกมเหย้าเอ็มเพอเรอร์คัพ แพ้คาวาซากิฟรอนตาเร่ 0-1 ในเกมเหย้าเจลีก และนัดล่าสุดชนะกลาสโกว์เซลติก 6-4 ในเกมเหย้าในเกมกระชับมิตร ฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะเชลซี 1-0 ในเกมเหย้าในศึกพรีเมียร์ลีก เสมอไบรตัน 1-1 ในศึกพรีเมียร์ลีก แพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-1 ในเกมเยือนพรีเมียร์ลีก ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-1 สนามกลาง FA คัพ ชนะอินเตอร์มิลาน 1-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของเรือใบสีฟ้ากับการทัวร์ปรีซีซั่นในเอเชีย ยังไงเย็นนี้ฝากแฟนๆชาวเรือใบสีฟ้าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง เย็นนี้เรามีนัดกัน 5 โมงเย็นทางช่อง 3 นะครับ ยังไงแฟนๆก็ตามไปเชียร์เตะเร็วแบบนี้ หาดูง่ายแบบนี้ หวังว่าแฟนๆชาวเรือใบสีฟ้าจะไม่พลาดกันนะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่าน คือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน